ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุขคนนะครับ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีสิมาตามต่อกันอีกนะครับกับลาวพัฒนานะครับ เจ๊รังนะครับ เจ๊รังนะครับเจ๊รังคนกาฬสินธุ์นะครับ ครับเซียนนาดีสิมาตามให้พี่ให้น้องเฮาอีกคือเก่านะครับมาแล้วนะครับเด้อ มาแล้วด่วนๆนะครับเจ๊รังนะครับ เจ๊รังคนกาฬสินธุ์มาแล้วพี่น้องครับเบิ่งผลงานของเจ๊รังก่อนนะครับ เอามาเบิ่งสกอนเด้อพี่น้องเด้อ ครับเซียนนาดีกับบ่บ่มีเวลาพี่น้องเทิงนอนเฝ้า เมียนะครับคุณเมียของเซียนนาดีนะครับเพิ่นเฒ่าแล้วนะครับเพิ่นบ่สบาย ครับพี่น้องบ่มีเวลาฮอดสิลงฮอดคลิปนะครับ เพิ่นก็อายุเพิ่นก็เฒ่าแล้วเป็นโรคชราครับผู้เฒ่า ครับเดี๋ยวเด้อหาข้อมูลของเจรังมาก่อนครับ ครับเจรังคนกาฬสินธุ์นะครับ ไว้ใส่เนาะบัดเนาะ ใจเย็นได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับนี่คือผลงานของเจรังนะครับเจรังนะครับผลกาฬสินธุ์แตกอันเนี้ยครับพี่น้อง แตกคักแตกแน่นะครับเจ็ดสองนะครับ ครับเซียนนาดียังพันนี่เบิ่งข้อมูลฮอดหวยลาวออกเด้อครับเด้อ เอา เดี๋ยวสิเบิ่งผลงาน ข้อมูลของหวยลาวออกสักก่อนนะครับเนาะ เอาจงเข้าไปตามต่อกับเลขลาวพัฒนาเจรังนะครับเนาะ ครับเฮามาเบิ่งผลหวยลาวรอบมื้อคืนก่อนนะครับเนาะ ครับผลหวยลาวรอบมื้อคืนนะครับเลขที่ออกนะครับ ห้าสามเจ็ดนะครับสามเจ็ดสองนะครับพี่น้องครับ ส่วนเลขท้ายสามตัวนะครับกับสามเจ็ดสองนะครับส่วนเลขล่างออกเจ็ดสามนะครับพี่น้อง ครับมีพี่น้องถือนำ เอฟ ซี นะครับ เอ่อ <coughs> ครับมีพี่น้องถือนำเซียนนาดีอยู่เด้อครับเด้อเพราะว่าเซียนนาดีลง ตัวเลขแนวทางของเจรังนะครับ มี เอฟ ซี คอมคอมเมนต์มาหลายนะครับว่า ถูกนำเจรังอยู่เด้อครับเด้องวดแรกกับปังๆเลยว่าคอมเมนต์มานะครับ ครับนี่คือผลงานของเจรังนะครับตรงๆนะครับเจ็ดสองตรงๆนะครับ เจ็ดสองบนนะครับ ครับนี่เจ็ดสองบน ครับวิ่งเจ็ดนะครับเขาเต็มๆนะครับเขาถึงเด็กวิ่งเขาถึง ชุดจับคู่เนาะครับ <coughs> ครับนี่เด้อครับอันนี้เลขรัฐบาลไทยหรอกครับอันนี้บ่แม่นนะครับอันนี้เป็นของ เจียรังนะครับข้างล่างนี่เป็นของรัฐบาลไทยนะครับ ครับมาตามต่อกันรอบใหม่แล้วครับเนาะกับลาวพัฒนาเจ๊รังนะครับ คนกาฬสินธุ์นะครับ เอาตามให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวเสี้ยนนาดีสิโทรหาเจรังคือเก่าเด้อครับเด้อ สิรับบ่หรือสิว่างบ่นะครับเซียนนาดีสิ รับโทรให้ ติดต่อนะครับถ้าติดต่อได้เฮาก็ลงมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวกันเด้อครับโทรติดต่อเกียร์ร่างก่อนครับ ครับสวัสดีครับเจียร่างครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้มันครับเนาะ โชคมันบ่เนาะผู้เจ้าของเหล็ก
โอ้ยบ่บ่ได้บ่ได้อันค่าอัน อันนั้นผลหมากรากไม้
โอ้ครับครับ เดี๋ยวนี้กำลังสัมผัสสดอยู่เด้อครับเด้อลง YouTube ครับ
จ้า ค่ะค่ะสวัสดี
แนวทางรอบนี้ได้มายังครับเจียร่างครับ
ที่ทุกคนนะจ๊ะเนาะ อะไรก็ค่ะ
ได้มาได้มาหรือยังครับ แนวทางรอบนี้ครับ
ได้ละค่ะส่งส่งไปให้ทางไลน์แล้ว
โอ้ส่งมาแล้วเอาอัน มันอยู่ในเครื่องเดียวกันบอกผมได้บ่บอกผมโหลดนะครับ
ได้ได้ค่ะได้ได้บ่เป็นหยัง
ครับเดี๋ยวสิเขียนลงครับ รอบมันออกวันที่ยี่สิบสองนะครับเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบสองกันยานะครับ สองห้าหกหกครับ ลาวพัฒนา
จ้า
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
จ้า
พัฒนาเจรังนะครับเจรังคนสะคนกาฬสินธุ์เนาะ
แม่นค่ะแม่น
เอาเอาซื้อนี่แล้วเนาะมันอันจังหอยมันเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่อันส่วนมากเขาเจ้าสิตั้งว่าอัน ไอ้ไอ้ร่างคนมีเส้น
ครับ
จะตั้งแบบนี้นะจ๊ะบ่เป็นหยังดอกเนาะเอื้อตั้งอะไรก็ได้
เอา ครับเอาของสิละพอมันมันแล้ว
มาแล้วเนาะ
ครับมันมันแล้วพี่มันมันแล้ว
จ้ะจ้ะเมื่อคืนนี้เขาเจ้าก็คือสิเด็กหลายคนอยู่เนาะ
ครับ เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็ถือเพราะอีกอย่างหนึ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็หัวก็ล่องล่องฟังเบิ่งจังซี่นะเจรัง
แม่นค่ะแม่นแม่นเพราะว่าหยังเขาเจ้าก็บ่ทันได้รู้จักเฮาเนาะว่าเฮาให้แบบใดแบบใดแนวทางก็ได้เนาะ
ครับ แม่นครับ ครับเอาบนล่างวิ่งรูดก่อนนะครับเนาะ
จ้า มื้อนี้ลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบสองเอาให้ก่อนเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับผม
วิ่งวิ่งรูดที่สองกับเก้าจ้ะ
โอ้สองกับเก้า
จ้า
เอาให้
คันจับ
ปังๆให้
จะมี
ให้ปังๆให้โด่งให้ดังโดดเด้อเจรังเด้อครับเด้อ
จ้าจ้า
ครับสองกับเก้า
เน้นที่สองก็จะจะมีหนึ่งสอง
หนึ่งสองเนาะครับเนาะ
สี่สอง
หนึ่งสองแล้วก็สี่สองเนาะ
จ้าหกสอง
หกสอง
เก้าสอง
เก้าสอง
จ้า
ครับ
เก้ามากก็จะมีหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
สี่เก้า
หนึ่งเก้าสี่เก้าเนาะครับ
จ้าสี่เก้าแล้วก็ หกเก้า
หกเก้า
เก้าเก้าจ้า
เก้าเก้าโอ้มาเบิ่นอีกบ่เหรอ
วันพระเด้
โอ้วันพระติครับ
แปดคำ
มี มีอยู่แค่นี้เห็นบ่ครับเจรัง
ค่าอันสามตัวก็จะมี เก้าสี่สอง
สามตัวมีสามตัวแถมมาพร้อมเนาะ
ค่ะค่ะก็ลองเอาไปเล่นเบิ่งค่ะหมัน
เก้า สี่สองครับผม
แล้วก็สองเก้าเก้าจะมีแค่นี้
โอ้มีสองเก้าเก้าแค่นี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาขอให้ปังๆครับเจรังครับ
เน้นเน้นที่ที่มื้อนี้เน้นที่สี่สองสองสี่เด้อค่ะของลาวพัฒนา
เด่น โอ้ โอ้เน้นเน้นคู่เดียวนี่บ่ครับ
ค่ะเน้นคู่เดียวเลย
ครับสี่สองสองสองสี่กลับไปพร้อมแล้วเนาะ เอฟ ซี ก็ได้นะ
จ้าจ้ากลับกลับเลย
แปลว่าเลขวิ่งเด่นเด่นที่สองเนาะครับเจรังเนาะ
ค่ะค่ะวิ่งวิ่งเขาก็วิ่งสองก็วิ่งเก้าวิ่งเอาลูดเอา
ครับวิ่งสอง รองเก้าบ่ครับแม่นจังซั่นบ่
จ้าวิ่งสองวิ่งเก้า
ครับผม
ค่ะเฮาคือจังบอกเมื่อวานนี่ว่ากลับก็ต้องกลับหลาย
ครับผม
หวยอันแนวทางของเรานี่ของหนูนะมันสิตรงตรงเลยมันส่วนมากมันจะบ่กลับ
โอ้ถ้ามามาตรงเลยบ่ครับ
กลับหน่อย
ครับ
แม่นค่ะกลับก็จะกลับหน่อย
ครับก็เพื่อความมั่นใจของ เอฟ ซี เฮาก็บอกให้เพิ่นกลับนำเนาะ
ค่ะแม่น
กลับไว้แต่ว่าเฮาเฮาเฮาเบาก็ได้ตัวกลับเนาะ
แต่ว่ากลับ แม่นค่ะ
ครับผม
เบาก็ได้ตุกกลับ
ครับโอ้ขอบคุณแนวทางครับครับ
มันก็ค่ะเฮาอันเมื่อวานเฮา เมื่อวานเฮารูดเฮาก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะสามเจ็ด
แม่นครับ โอ้ยแม่นคักแม่นแน่ซั่นดอก เอา เอาพี่น้อง เอฟ ซี รอหลายครับเจรัง
เดี๋ยวคันจังไดเดี๋ยวแนวทางรัฐบาลก็ถ้าเดี๋ยวจะโทรมาเอา
รอ ครับเอาเอาให้จ่อๆก่อนเนาะครับเนาะอย่าพึ่งเนาะแนวทางรัฐบาล
ว่า ได้ค่ะได้
เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี เฮาสิลืมก่อน
แต่ว่า แม่นแต่ว่าอย่าอย่าหนีอย่าหนีหนึ่งหนีหนึ่งเราบ่ได้กินเลยนะ
โอ้รัฐบาลไทยนี่
แม่นค่ะ
เอาคือชนกันกับของเซียนนาดีแท้เนาะมาหนึ่งแฮง
จังจังไดกะจังไดกะขันย่างบ่ซื้อก็รูดไปก่อนเลย
ครับผม
กลับ
ครับ
ตัวละห้าบาทสิบบาทนอกนั้นเฮาก็จังว่ากันใหม่แต่ว่า เมื่อคืนนี่วันศีลหน่อยฝันว่าปู่มันมาบอกอยู่ปู่พญานาคที่หนูส่งรูปไปให้ในไลน์นั่นแหละนั่นล่างเพิ่นสิอันนี้ให้
ครับครับ โอ
แล้วก็จังคุยกันใหม่เนาะได้เนาะ
้ ครับผม ขอบคุณหลายๆครับเจรังครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีจ้า
ครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับเจรังสัมผัสสดตัวเป็นๆนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับเจรังนะครับเดี๋ยวสิลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับมือนี้ละครับใจเย็นๆนะครับ เซียนนาดีก็อัดคลิปแล้วก็สิลงให้พี่ให้น้องเฮาเลยนะครับเด้อเอาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับบัดนี้ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ซะก่อนนะครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาของเจรังนะครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับเด่นสองกับเก้านะครับสองรองเก้านะครับ แต่ว่าเจรังก็ว่า ก็บ่แม่นว่าร่องเก้านะครับเพิ่นของเพิ่นเฮ็ดมานะครับ เพิ่นเด่นนะครับให้คู่เดียวคือสี่สองนะครับแต่ว่าเฮาก็อย่าประมาทนะครับเนาะ แต่เฮามีเลขแนวทางตัวอื่นมานะครับมาประกบ หรือว่าได้สองตัวอื่นมามาประกบมาชนกันกับของ เจรังก็เป็นตัวเด่นของ เอฟ ซี ก็ได้นะครับเด้อครับ ครับกับชุดจับคู่นะครับก็มีหนึ่งสองนะครับสี่สองนะครับสองหกสองนะครับ เก้าสองนะครับ ส่วนธรรมะเก่านะครับเด้อก็จะมีหนึ่งเก้าสี่เก้าหกเก้านะครับเก้าเก้านะครับมีเบิ่นพร้อมพี่น้อง เอฟ ซี ก็ระวังให้ดีนะครับ ครับส่วนเลขสามตัวนะครับก็มีเก้าสี่สองนะครับสองเก้าเก้าครับ เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุขุสุขคนครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับของเซียนนาดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ฝากให้พี่ให้น้องเฮา สุขุสุขคนเด้อครับเด้อได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขออวยพรให้พี่น้องเฮา สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำร่ำรวยๆกับตัวเลขแนวทาง เจ๊รังนะครับเจ๊รังคนกาฬสินธุ์นะครับเอาขอให้โชคมั่นกันสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ